เธอโทรมาตอนนี้ออกรายการสดๆอยู่น้องน้ำอยู่ที่ไหนจ้า
อ๋อครับ ทำงานอยู่ครับ
เอาทำงานอยู่ใส่
อยู่ดูแมแมน
ย่ำในสีมีลูกมีเต้า
<laughs> แต่ผัวยังบ่มีอยู่แต่เมียยังบ่มีอยู่
ตกลงสิเอาผัวหรือเอาเมียเอาถามอีหลี
เอาเบิด
<laughs> เอาเบิร์ดพะนะ <laughs> สรุปจะเอาผัวหรือเอาเมียซุมือนี้ได้ผัวหรือได้เมียถามอีหลีได้เถอะ
ซุมื้อนี้บ่
เมน
ซุมื้อนี้ก็ส่วนมากมีแต่คนเป็นรุกเข้ามาหาบ่ค่อยมีคนเป็นรับ
อ๋อ มีแต่เป็นลุกเข้ามาหาก็แสดงว่าเราเป็นเมียสิ
<laughs> แต่ก็อยากเป็นผัวเขาอยู่
<laughs> แต่อยากมาเนี่ยเวลาไปดูหมอลำนี่เคยได้บ่เอาถามตรงๆเนี่ย
น้ำบ่เอานะ
เวลาไปเบิ่งหมอลำนี่เขาไปหาเรียนใหม่หรือเขาไปฟังลำส่วนใหญ่เกยกับเกย์กระเทยบ่สิเป็นผมสั้นหรือว่าผมยาว ไปดูหมอลำส่วนใหญ่ไปดูหมอลำหรือไปเฮ็ดอีหยังอยากถามคนที่แบบว่า ไปหาเลาะฟังลำนี่ถามมึงอยากฮู้เว้าสู่ฟังมึง
สำหรับน้ำเนาะน้ำก็มักไปม่วนไปมักไปฟ้อน
อ่ะ มักไปฟ้อน
บ่ง่ายๆมักไปฟ้อนมักไปฟ้อนแต่น้ำบ่มักหาไม้บ่มักแล่นไม้
แล้วฮู้ว่ามันมีแบบนี้อยู่ในคือว่าวัฒนสิเอิ้นว่าวัฒนธรรมคือสิว่าจังไดวะสิเอิ้นว่ากลุ่มคน ฟังลำแบบเนี้ยมันมีแบบนี้มาสิเอิ้นว่าประเพณีหรือสิเอิ้นว่าจังไดหรือว่าฮีตคองกระเทยบ่
<laughs> ให้ว่าฮีตคองกะเทยซะ
เนาะฮีตของกระเทยเพราะว่า
เพราะว่า ฮีตคองกะเทยเพราะว่าหนึ่ง ซุมมักฟ้อนก็ไปฟ้อนซุมมักแล่นไม้ก็แล่นไม้ไปงานใดก็แล่นแต่ไม้จะบ่ไปหน้าร้าน
อ่า อืม
แต่ว่าเป็นคันเป็นเหมือนหมู่น้ำหมู่น้ำจะมักเมามักม่วน
มักเมา
มักไป
อืมมักเมา
เมา มักเมามักม่วน
จ้า
มักไป พบปะกับผู้หลักผู้ใหญ่แหน่ก็ไปยกมือไหว้ไป เห็นผู้คนก็ดีใจก็ฟ้อนใส่กันจั่งซี้
อ๋อแล้วมันมีแบบว่าในกลุ่มเฮามีแบบเฮ็ดแลนใหม่มีบ่ถามอีหลี
มีครับมี
บ่มันเริ่มต้นจังใดแบบว่าเอ้ย เฮาสิไปฟังลำเฮาสิไปแล่นใหม่หรืออีหยังจังใดสินะเว้าสู่ฟังแหน่
อ๋อประมาณว่าสมมุติไปพ้อกันอยู่หน้าหมอลำ
จ้า
ถูกใจกันปุ๊บนัดกัน
อืม
ก็ไปป่าจั่งซั้นจั่งซี้
ไปเอาอยู่ป่า
อันนี้
ไปเอาอยู่ป่าเอาป่าใส่บัดนี้
จักอยู่ป่า อยู่ป่าหรือจะอยู่ห้องน้ำอันนี้
ห้องน้ำใส่ล่ะ
<laughs> คันมันมีห้องน้ำเขาก็สิไปห้องน้ำประมาณนี้นะคือ
อ๋อ อืม
อดีต เคยผ่านมาก่อน
บ่มันอ่ะเดี๋ยวถามหม่องเถอะว่าสุว่าฮอดแล้วปั๊บเฮาไปเห็นคนหลายๆปั๊บเฮาสิเริ่มต้นจังไดว่าคือจังเอิ้นมาแลนใหม่มันคือเอิ้นมาแลนใหม่มันมาได้จังได
แล่นไม้คือว่า เออ
มันเป็น
กะเทยอีหลีน่ะมัน มักประมาณว่า เออ ต้องได้ของผู้นี้ แล้วก็ได้ของผู้นี้
อ๋อ
เอามาเว้าสู่กันฟังประมาณนี้
อืม ต้องเว้าสู่กันฟังพร้อมแม่นบ่หรือจั่งใด
เขาสิเอิ้นว่านับแต้ม แม่นซุม
อ๋อ นับแต้ม
นั้นเขาเอิ้นว่านับแต้ม
ผู้หนึ่งก็เอิ้นแต้มหนึ่งบ่คือจั่งใดหรือว่าเทื่อหนึ่งเอิ้นแต้มหนึ่ง
ได้ไม้หนึ่งได้สอง มื้อนี้กูได้จักไม้ ประมาณเนี้ยนะ
ไม่นี่หมายถึงคนแม่นบ่หมายถึงผู้ชายแม่นบ่ความหมาย หรือว่าจะ
อันไหน
หรือว่าครั้ง
อันไหนเกาะครับ
คำว่าไม่นี่หมายถึงครั้งหรือหมายถึงคน
บ่ได้ยินครับ
คำว่าไม่เนี่ยที่เขาเอิ้นว่าไม่เนี่ยหนึ่งคนหรือว่าหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
อ๋อ
ไม้นี่หนึ่งครั้ง
ไม่หนึ่งหนึ่งครั้งสมมุติว่าหาไม่ก็แสดงว่าหาเทื่อจังซี่บ่ความหมาย
ก็มันก็บางคนก็ว่าคนหนึ่งก็ประมาณเนี้ย
ประมาณแบบใด
ประมาณว่า เออ นัดกันไปพ้อผู้นี้ไปเฮ็ดให้เขาแล้วก็นับหนึ่ง นับผู้หนึ่ง
อ๋อ
แล้วไปหาใหม่นับเป็นผู้สองจั่งซี้
มันมีบ่แบบว่านัดกันล่วงหน้าแล้วไปเจอกันที่งานหมอลำ
อันนี้ผมก็บ่รู้นะ เพราะว่าผมบ่เคยนัดจั่งซี้ <laughs> แต่ว่าน่าจะมี
อ๋อ แล้ว
น่าจะมี
น่าจะมีแม่นบ่ตามที่เราเคยสัมผัสมาหน้าร้านจังซี้
คือว่ารู้จักกันในเฟซ
เวลา อ๋อรู้จักกันก่อนแล้วก็ทักหากันว่าเออไปพ้ออยู่หั้นอยู่นี่เด้อแม่นบ่
ครับ
คือจั่งใด <laughs> อันนี้แบบว่าสัมภาษณ์แบบว่าบ่ได้ตั้งหลักเลยแม่นบ่เนี่ย
ก็ประมาณว่า ในเฟซก็เป็นหมู่กันในเฟซ เห็นกันก็มักกันก็หยอกล้อกันในเฟซ บัด
อ๋อ
ผู้หนึ่งก็โพสต์ว่าไปเบิ่งหมอลำจั่งซี้
เออ
ก็เลยว่า เออ อีกผู้หนึ่งก็ทักมาหาว่าไปเบิ่งหมอลำเหรอ
อืม
อยากเจอ นัดไปเจอหม้องหั้นหม้องนี้ ประมาณเนี้ย
อ๋อบาดนี้ส่วนใหญ่ปั๊บเราไปฮอดหน้าร้านแล้วปั๊บ
เขาก็ไปนัดเจอกัน นัดเสร็จแล้ว
นัดเสร็จแล้วอิหยังจั่งใดว่าต่อ
ก็สิพากันยืนเบิ่งซะก่อน
อ๋อยืนเบิ่งเลแบบว่า
เบิ่งลาดเลาก็สิประมาณนั้น
เบิ่งลาดเลาเบิ่งกันจั่งซี้บ่เหล่เบิ่งกันว่าอีนี่ผ่านบ่ผ่านจั่งซี้บ่ อีนี่ผีบ่ผีจั่งซี้บ่ความหมาย
แม่นแต่ว่าสำหรับ
อ๋อบางคนแบบว่า จะตรงกับ
แต่ว่าสำหรับน้ำบ่เคยเฮ็ด <laughs>
หมายถึงว่าจะตรงกับโปรไฟล์ไหมหรือว่าเป็นโปรไฟล์ที่แบบว่าตั๋วขี่ตั๋วจั่งซี้บ่
แม่น
อ๋อแบบว่าใน Facebook ใน Facebook อาจ
แม่นครับสิเป็นโปรไฟล์ขี้ตั๋วบ่
อ๋อใน Facebook อาจจะดูแบบว่าไฮโซหรูหราอลังการแบบว่าดูดีแม่นบ่เพราะว่าผ่าน18แอปก่อนสิโพสต์ได้แม่นบ่ แต่ตัวจริงอาจจะแบบไม่ได้ใช้กล้องแบบว่า
แม่นครับ
อ่าใช้กล้องแบบว่าอัน iPhone แบบว่าบ่ได้แต่งภาพจังซี่บ่
iPhone แต่งภาพ แต่บางคนหน้าตาดี ถ่ายรูปบ่ขึ้น
อ๋อ
บางคนกล้องดีแต่หน้าตาคือผีก็มี
อ๋อ
เขาก็ต้องไปเบิ่งกันแนมเบิ่งกันก่อนประมาณนี้
อ๋อ บาด นี้แบบว่า มีไหมแบบว่า ตัวจริงกับ บน Facebook ไม่ตรงและไม่ตรงสเปคเพราะว่าใน Facebook อาจจะตรงสเปคมากพอไปเจอตัวจริงอาจจะไม่ตรงสเปคแบบนี้มีไหม มันคือจวดเถอะเนาะ
มีครับ มีคือกัน
อืม เคยถามประสบการณ์
<laughs> คือว่า
อ่ะบอกมาได้เลยจ้าจ้า
นัดกันจั่งซี้ไปเจอไป ประสบการณ์ถามว่าแต่กี้ก็เคยผ่านมาคือกันเนาะ ก็เป็น
อืม
เกย์ผู้หนึ่ง
เออ
ก็ถือว่าผ่านมาคือกันก็ เคยนัดมาก่อน ก็เคยนัดมาจั่งซี้บางคน หน้าตาบ่สมในรูป
อืม
บ่คือรูป ในรูปออกขาวแต่ตัวจริงดำแล้วก็จ่อยผู้ร้าย
อืม
แต่บางคนในรูปเขา อาจแต่งรูปบ่ขึ้นแต่ตัวจริงเขาอาจผู้งามอาจหล่ออาจดูดีก็มีหลาย
อ๋อป่านนี้เป็นอย่างส่วนใหญ่คนถึงชอบคนหล่อคนหน้าตาดีหรือว่า คนที่แบบว่าตรงสเปคถึงจะแบบว่า อยากไปหาเขาอยากเอียงกับเขาสินะ
มัน คือว่าสเปกเนาะไผก็มี คันบางคนคันไปเจอบ่แม่นว่าสิ เออ เราหน้าตาดีเขาหน้าตาผู้ร้ายสิไปเอากัน อันนั้นมันคือคนบ่เลือกเอาได้เบิด
อืม
แต่สำหรับตัวน้ำเลือก
ทุก
มาก
อืม
เรื่องมากพร้อม
อ๋อบัดนี้ถามแบบว่าเวลาเราพาไปเบิ่งหมอลำไปเอาอยู่หันอยู่นี่น่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตเรา น้ำคิดว่าอีหยัง
สิ่งที่สำคัญจั่งใด
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะดูแลตัวเอง น้ำคิดว่าอีหยัง
อ๋อ สิ่งที่สำคัญหนึ่ง บ่กินเหล้าหลาย คันกินหลายมันก็เปื่อย แล้วมันเฮ็ดให้ ปล่อยตัวเนี่ย ข้อสำคัญคือหนึ่งอย่าปล่อยตัวเยอะ คันไปเบิ่งหมอลำ
อืม
คันปล่อยตัวคันเปื่อยมาทองก็เสีย คันผู้ใดใส่ทองไปบางคนเขาใส่ไป หรือ มีเงินจั่งซี้มันอาจจะเสียก็ได้อาจจะหายก็ได้
อืม
แล้วเราต้องตั้งสติอยู่ตลอดเวลาว่าเรามาเบิ่งหมอลำ แล้วตั้งสติตลอดว่า เราเมาแล้วเด้อ เราเมาแล้วห้ามกินอีกประมาณเนี้ย
แล้วน้ำ
เพราะว่าเราบ่รู้ว่า
อ่ะ อืม พูดได้บอกได้เลยบอกได้เลยจ้ะบอกได้เลย
ครับ แล้วเราบ่รู้ว่า มิจฉาชีพ ซุม มาในคราบ ซุม อั่น นักท่องราตรีเนี่ย บางคนมันเป็นขโมยก็มี
อืมเคยเจอเคยเจอแบบนี้บ่
มันอาจจะมาจกเอาเงิน เคยครับ อดีตเคย
อืม
แล้วอดีตของน้ำก็เคยหนึ่ง เมาเปื่อยหลายจนว่าเฮ็ดโทรศัพท์ ตก
อืม
เฮ็ดโทรศัพท์เหี้ยจนว่า มีคนเก็บได้
เออ
แล้วเขาบอกให้ไปเอาอยู่เมกะเนี่ย หว่างตลาดอิหยังอะ
เออ
มาบางพลีหว่างหั้นเนี่ย
อืม จ้ะ
อันนั้นคือประสบการณ์ที่ผ่านมาหว่างใดใดหั้น
จ้ะ
เคยตั้งสติว่าคันไปใหม่ห้ามเฮ็ดคือเก่า
อืม อืม
ห้ามกินเหล้าเมา
จ้ะ
ให้ตั้งสติอยู่ตลอด
จ้ะ
แล้วหนึ่งข้อที่สำคัญ
อืม
ที่ห้ามเฮ็ดที่สุด
อืม
เมาแล้วห้ามไปจับตัวผู้อื่น
อืมแม่นหยังของขึ้นบ่รึจั่งใด
บ่แม่น บ่แม่นของขึ้นพี่ป๊อก
<laughs>
ให้เกียรติ คันเขาเล่นนำเราจั่งค่อยว่าอีกแบบหนึ่ง
อืม
ถึงจะเป็นหมู่เป็นไผก็ช่าง บ่แม่นไป
อา
รวบคอรวบหางเขามากอดมาหอม
อ
ประมาณนี้คืรับ
มจ้ะ
เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เราผล เราเสียได้
อา
เราวางตัวมาดีดีแล้ว
อืม
มาเฮ็ดจั่งซี้มัน เสีย มันสิเสีย
จ้ะ แล้วก็น้ำเคยคิดบ่ว่า
มัก คันเรากินเหล้ามาแล้วไปบายตัวไปบายตนเขา
เวลา จ้ะ อืมเราควบคุมสติบ่ได้บ่รึจั่งใด
นี่ก็คือ ข้อ
เราควบคุมสติเราบ่ได้แม่นบ่
แม่นอันนั้นคือ ควบคุมบ่ได้ ไปเบิ่งหมอลำอยู่ไสก็ช่าง คันคนเมาเขาควบคุมสติเจ้าของบ่อยู่
อืม
อิหยังก็บ่เอา มีแต่เมา
อืม บัดนี้นอกเหนือจากสิ่งที่
เนี่ยเคย
นอกเหนือจากสิ่งที่น้ำเว้ามาทั้งเบิดเนี่ย3 4 5อย่างน่ะน้ำนึกถึงบ่ว่าน้ำเคยแบบว่าไปดูหมอลำแล้วมีกิจกรรมที่ว่าไหมแลนไม้เคยมีบ่
บ่เคยครับ
ที่ว่าอยู่นอกห้องเจ้าของนี่เคยคิดเคยเฮ็ดบ่
คันสมัยแต่เป็นใหม่ใหม่เนาะ 20 ปีน่ะเป็นใหม่ใหม่นี่มี
อืม มีแม่นบ่
มันมี มีอยู่ แต่ซุมื้อนี้น้ำก็อายุเยอะขึ้น น้ำบ่เฮ็ด ให้เกียรติเจ้าของ
ให้เกียรติเจ้าของอืมเว้าได้เลยจ้ะ
ให้เกียรติเจ้าของนำ